เพื่อนซื่อๆดอกจ้ะ ก็ยังอยากกินตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ หนาวแรงหนาวแรง ตอนใหญ่ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆมันจั่งแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ๆ หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมืองเพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ หลายแรงจ้ะเพื่อนๆงามจ้ะ ยายลินก็อยากกินกินแต่ตำบักหุ่ง บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอน อ้าส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินก็มาทักทายตอนใหญ่ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆมันจั่งแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ๆ ตองเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็สับบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะบักหุ่งเหิมค่ะ อากาศหนาวตอนใหญ่ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆมันจั่งแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ๆ บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอน บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอนซุมื้อล่ะจ้ะเพื่อนๆ แนวมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้ บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอน อ้าส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินก็มาทักทาย บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอน เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ สวัสดีตอนเก้าโมงจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้หนาวแรงจ้ะเพื่อนๆ ชลบุรีบ้านเก่าพานทอง บักหุ่งเหิมนี่ต้องหั่นฝานตอนมาแต่สกล ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็ยังอยากกินตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ หนาวแรงหนาวแรง ก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ ก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ หุ่งซุมื้อล่ะจ้ะเพื่อนๆ แนวมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้ ก็ยังอยากกินตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ หนาวแฮงหนาวแฮง เพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ หลายแฮงจ้ะ งาม ยายลินก็อยากกินกินแต่ตำบักหุ่งก็ยังอยากกินตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ หนาวแฮงหนาวแฮง หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมือง หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมือง ต้มหอยแมงภู่ ลวกหอยแมงภู่กับส้มตำนะจ๊ะเนาะ อ้าวส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินก็มาทักทายเพิ่น มาแต่สกล ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะเพื่อนๆ หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมือง บักหุ่งเฮิมนี่ต้องหั่นฝานตอนมาแต่สกล ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะเพื่อนๆก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ เพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ หลายแฮงจ้ะ งาม ยายลินก็อยากกินกินแต่ตำบักหุ่ง สวัสดีตอนเก้าโมงจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้หนาวแฮงจ้ะเพื่อนๆชลบุรีบ้านเก่าพานทอง อ้าวส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินก็มาทักทายเพิ่น ต้มหอยแมงภู่ ลวกหอยแมงภู่กับส้มตำนะจ๊ะเนาะก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ ก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ เพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ หลายแฮงจ้ะ งาม ยายลินก็อยากกินกินแต่ตำบักหุ่งมาแต่สกล ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะเพื่อนๆ เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ ต้มหอยแมงภู่ ลวกหอยแมงภู่กับส้มตำนะจ๊ะเนาะตอนใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆมันแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ ต้มหอยแมงภู่ ลวกหอยแมงภู่กับส้มตำนะจ๊ะเนาะ เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ ทองเนาะค่ะเนาะ ลิ้นกับซับบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะบักหุ่งเฮิม อากาศหนาว บักหุ่งเฮิมนี่ต้องหั่นฝานตอน เพื่อนซื่อๆดอกจ้ะ เพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ หลายแรงจ้ะเพื่อนๆงามจ้ะ ยายลินก็อยากกินกินแต่ตำบักหุ่ง เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมืองตอนใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆมันแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมือง สวัสดีตอนเก้าโมงจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้หนาวแรงจ้ะเพื่อนๆ ชลบุรีบ้านเก่าพานทองก็หนาวคือกัน จักว่ามันเป็นอิหยัง ประเทศไทยก็ได้ หนาวอีหลีเพื่อนๆเอ้ยบ่แม่นแต่อยู่บ้านนอกเลยจ้ะ อยู่ในเมือง เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ เรามาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ ทองเนาะค่ะเนาะ ลิ้นกับซับบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะบักหุ่งเฮิม อากาศหนาวตอนใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆมันแซ่บ ฝานตอนน้อยๆมันตำบ่แซ่บ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ มาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ เพื่อนซื่อๆดอกจ้ะ มาแต่บ้านน้องสาวแฟนเนาะ หนาว